นั่งไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
ขายไปแล้วครับห้าล้าน
อ๋อนี่คือลูกเขา
ใช่ครับ
สวัสดีหน่อยน้องแลนพาสวัสดีหน่อยแล้วโอ้ สวัสดีสวัสดี
ตัวนี้เป็นเป็นลูกครึ่งครับพ่อเป็นควายไทยและแม่เป็นควายจับครับ นี้เขาซื้อมาล้าน
เดียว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 ตัวนี้ท่าน
ตอนนี้มีคนให้ อันนี้ก็ได้สองปีนะครับ
สิบห้าสิบห้าล้านที่ผมนั่งแล้ว
อันคือตัว
ร้อนจีเลยครับ
ของแม่ ครับ แล้วก็เราก็ส่งต่อเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของ การพัฒนาสายพันธุ์ครับจากแม่หลักหมื่นลูกหลักแสนแล้วก็รุ่นนี้รุ่นหลานครับ ก็หลักหลายล้านครับ ครับอันนี้เรื่องถือว่าเป็นความเด่นของควายไทยเราครับที่อยู่เคียงข้าง ไม่ได้ใช้งานครับ ครับเป็นควายเผือกซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของควายไทย ควายไทยมีสองสีครับคือควายดำกับควายเผือกครับซึ่งเมื่อก่อนนักวิชาการมองว่าควายเผือกจะเป็นควายที่เป็นอัลบิโนที่มันมีความผิดปกติจริงไม่ใช่ครับสามารถทำงานกลางวันได้ ครับไม่มีความผิดปกติครับ ตัวนี้ซื้อขายที่ห้าล้านครับ ได้แชมป์ประเทศไทยครับ ก็เป็นควายเผือกซึ่งซึ่งตัวนี้ก็ได้แชมป์ประเทศไทย
สวยแล้ว
ตันกว่าเนี่ย ตันตันทำไม
นี่เป็นเหล่ากอของควายกาฬสินธุ์ครับพ่อเขาเนี่ยเป็น ปู่เขาเป็นควายกาฬสินธุ์ที่ที่ห้าโค อันนี้คือรุ่น ตัวนี้มีคนให้อยู่ประมาณสิบล้านนะครับ ก็พัฒนาโดยการแบ่งเนื้อ
ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่เนื้อเยอะนะ เนื้อแน่น เนื้อแน่น ตันตันสี่
ชม
สามารถถ่ายรูปกับท่านได้นะ ของป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียนเชิญเครือข่าย
ตอนนี้คือผสมแล้วนะครับเราผสมกับแองกัสนะครับ เป็นโคเนื้อเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เข้าโปรแกรมในการทดลอง ก็กิจกรรมเราก็ เน้นการ ศึกษาและวิจัยนะครับ อันนี้เป็นโคพันธุ์แองกัสครับ อันนี้ชุดนี้สองตัวนี้ผสมเป็นพันธุ์บราห์มันขาวครับ
เป็นเลือด
คู่นี้ผสมเป็น
แองกัสนะแล้วเราจะมาพัฒนากับสายพันธุ์บ้านเราแล้วดูว่ารุ่นลูกเป็นยังไง
บราห์มันแดง
ป้อนถึงปากเลย
เรียนเชิญพี่น้องคนเลี้ยงควายกาฬสินธุ์ครับมาถ่าย รูปกับผมครับเชิญครับ
มามาพี่น้องที่ไม่ได้จู
นอนเนี่ย
ครับเราขอ
ได้ครับ
กล้องหลังกล้องหลังกล้องหลัง